สตานิโอนิสเผย ถ้าชนะเอนนิสเขาจะเป็นนักชกรุ่นเวลเตอร์เวทอันดับที่หนึ่ง โดยล่าสุดนั้นเอมันตัส สตานิโอนิสแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทของ WBA ที่จะขึ้นชกในไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา กับทางจารอน บู๊ทส์ เอนนิสในการชกล้มแชมป์ในรุ่นเวลเตอร์เวทในวันที่ สิบสอง เมษายน ที่บอร์ดวอล์กฮอลล์ในเมืองแอตแลนติกซิตี้ รัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา โดยทางสตานิโอนิสเขาได้กล่าวว่า เป้าหมายของผมคือการชกรวมแชมป์ทั้งหมดในรุ่นเวลเตอร์เวทเข้าด้วยกัน และกลายเป็นแชมป์โลกไร้พ่าย นั่นคือเป้าหมายสูงสุดสำหรับผมในตอนนี้ ยิ่งผมสะสมเข็มขัดได้มากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งเข้าใกล้การพิสูจน์ว่า ผมคือแชมป์ไร้พ่ายของรุ่นมากขึ้นเท่านั้น การชกครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม การเอาชนะจารอน บู๊ทส์ เอนนิสจะทำให้ผมกลายเป็นนักชกในรุ่นเวลเตอร์เวทอันดับที่หนึ่งสตานิโอนิสกล่าวสำหรับการชกล้มแชมป์ในครั้งนี้ จะเป็นการรวมเข็มขัดแชมป์ WBA IBF ส่วนเข็มขัดอีกสองเส้นจะอยู่กับทางมาริโอบาริออสแชมป์ WBC และไบอันนอร์แมนจูเนียร์แชมป์ WBO สตานิโอนิสปัจจุบันเขาฝึกซ้อมที่ไวการ์ดบ็อกซิ่งในลอสแอนเจลิส เขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Boxing Scene ทางข้อความนั่นเอง